Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ Android TV ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
อารยธรรมมายาโบราณ เฟื่องฟูในป่าแห่งเม็กซิโก และอเมริกากลางก่อนที่จะล่มสลายลงในศตวรรษที่ 9 ชาวมายาเป็นคนยุคหิน นอกจากทองเหลือง เงินและทองแล้ว พวกเขามีอัญมณีชนิดหนึ่งที่เทิดทูนไว้เหนือสิ่งใด มันคือหยก สิ่งที่หายากและล้ำค่าจนกระทั่งชนชั้นสูงนำไปฝังไว้ในซี่ฟันของพวกเขา ราชาที่สิ้นพระชนถูกฝังไว้ในหน้ากากแห่งความตายที่ทำจากหยก เพื่อเป็นใบเบิกทางไปสู่ชีวิตหลังความตาย นานถึง 1,000 ปีที่ความลับของหยกถูกซ่อนเร้นอยู่ในซากปรักหักพัง ใต้กระดูกของผู้นำนักบวชของชาวมายา บัดนี้นักโบราณคดีกำลังพยายามไขปริศนา ชาวมายานำหยกมาจากไหน แมรี่ลูไรดิงเกอร์ค้นหาเหมืองที่สาบสูญของราชันแห่งมายา หยกเดินทางมาถึงอารยธรรมมายาโบราณได้อย่างไร โทมัส กูเดอจันร่วมเปิดเผยเส้นทางสายหยกที่ซ่อนเร้นของชาวมายา พวกเขาจะร่วมมือกันสร้างแผนที่ของอัญมณีสีเขียวอันล้ำค่าที่สุดของชาวมายา
Between this artifact and this artifact
ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
and this modern piece.
หยกเป็นตัวแทนของความมั่นคงถาวร ภายในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงของชาวมายา
Jade represented eternity to the Maya.
แม รี่กล่าวว่า
It was the most important thing in their life that lasted forever,
หยกคือตัวแทน ของความนิรันดรของ ชาวมายา มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
because your crops fail,
ที่สุดสิ่งหนึ่งใน ชีวิตของพวกเขา
the floods come, your children die,
ที่คงอยู่ ตลอดกาล เพราะ ว่าพืชผลอาจจะล่มสลาย
everything around you changes and dies, but jade remains eternal.
น้ำอาจจะท่วม
It's a very dense, very hard stone.
ลูกอาจจะ ตาย ทุกอย่างรอบตัวคุณเปลี่ยนแปลงและตายไป แต่หยกคงอยู่ตลอดกาล มันเป็นหินที่หนาและแข็งมาก หยกดำเช่นนี้ก็มีความคงทนและวาววามไม่แพ้กัน
This is a black jade celt or axe head that I found on the surface of an ancient Maya quarry.
เธอบอกว่านี่เป็นก้อนหยกดำห รือหัวขวานที่พบในเหมืองมายาโบราณ ด้วยความแข็งหยกดำจึงใช้เพื่อแกะสลักหินที่อ่อนนุ่มกว่า แต่หยกดำไม่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวมายาแล้วสีของความล้ำค่าคือสีเขียว สีเขียวคือสีของแหล่งน้ำให้ชีวิตแห่งแคริบเบียน สีเขียวคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การพลิกฟื้นชีวิตใหม่ผ่านยอดอ่อนของข้าวโพดศักดิ์สิทธิ์ สำหรับชาวมายา ความอุดมสมบูรณ์และความเป็นอมตะมาอยู่รวมกันในการแกะสลักหยกสีเขียว หยกอเมริกากลางเช่นพวกนี้แกะสลักมาจากเจไดต์เป็นสิ่งที่หายากและเป็นแร่ธาตุที่มีค่ามากกว่าหยกของจีนซึ่งมีองค์ประกอบสารเคมีที่แตกต่างกัน ในหมู่อัญมณียุคใหม่แร่หยกเจไดต์ที่ดีที่สุดมีค่ายิ่งกว่าเพชรเสียอีก
You can have a brilliant green translucent stone
แมรี่บอกว่าคุณอาจจะพบอัญมณีสีเขียวใส ที่วาววาม
that will be worth more than diamonds and rubies, emeralds.
ซึ่งอาจจะมีค่า ยิ่งกว่าเพชรและ ทับทิมหรือ
It is the world's most valuable gemstone.
ว่ามรกต มันมีค่ามากที่สุดในโลก แม้ว่าหยกเช่นนี้จะมีความสำคัญสูงสุดต่อชาวมายาโบราณนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่พบต้นกำเนิดของหยกมายา เมืองที่สาบสูญนั้นคาดกันว่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบริเวณใกล้ๆนี้ ในหุบเขาโมตากัวของกัวเตมาลา เป็นที่ที่แมรี่ลูไรดิงเกอร์เริ่มต้นการค้นหา เธอมุ่งมั่นจะไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโบราณคดีของมายา คนสมัยโบราณขุดหาหยกกันได้อย่างไร เธออ่านหาเบาะแสในซากปรักหักพังใกล้กับแม่น้ำแห่งนี้ และพบสุสานของมายา แต่มันก็เพิ่งจะถูกขโมยสุสานเข้ามาโจรกรรมไปเมื่อไม่นานมานี้ มีเศษหม้อไหโบราณที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นดิน รวมไปถึงใบมีดที่หักตกอยู่ แต่ไรดิงเกอร์ก็พบหยกที่นี่ด้วยเช่นกัน และเธอพอจะมองออกว่าชาวมายาแกะสลักมันได้อย่างไร
This is a piece of jade used by the Maya.
เธอบอกว่าชิ้นส่วนของหยกที่ชาว
It's
มายาโบราณใช้ถูก
partially cut.
ตัดไปบางส่วน
It was made with a wooden blade very much like this
มันทำด้วย ไม้คมๆ มีสารเหนียว ที่ปลาย
that had an adhesive on the edge of it
แล้ว ใส่ด้วยสารขัดถู
and did the sawing with an abrasive.
สารขัดถูคือโกเมน
The abrasive was very much like this, which is abrasive garnet, similar to that found in the Motagua River.
ที่เป็นเหมือนกับที่พบที่แม่น้ำโม ตากัว ด้วยเครื่องมือและเศษหยก เธอได้พบโรงงานอัญมณีของชาวมายา สถานที่ที่ช่างฝีมือโบราณตัดและสลักหยก ตัวหยกเองไม่ได้มาจากที่นี่ แต่โรงงานหยกหมายความว่าเธอเข้าใกล้เหมืองไปทุกทีแล้ว ไรดิงเกอร์เริ่มค้นหาที่ก้นลำธารที่อยู่ใกล้ๆ หยกไม่ได้มาจากที่นี่เช่นกัน แต่เศษชิ้นเล็กๆอาจจะถูกน้ำซัดลงมาได้ ก้นลำธารนำไปยังไร่ที่อยู่สูงขึ้นไปกว่านั้น หยกเป็นสิ่งที่หายากมาก ก้อนหินหลายชนิดมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกัน เธอจึงต้องลุยทางผ่านไปในไร่และป่าละเมาะ คอยฟังเสียงก้อนหินที่มีหยกอยู่ภายใน ก้อนหินที่ไม่ใช่หยก และน้ำหนักเบาจะมีเสียงกลวง จากนั้นหลังจากค้นหานาน10 เดือน เธอก็พบหินก้อนใหญ่ที่มีเสียงแตกต่างออกไป
The jade is so hard and so dense that a sledgehammer, a 10-pound sledgehammer, will literally bounce off the surface of a jade boulder.
แมรี่บอ กว่าหยกแข็ง และหนามากเสียจน ค้อนปอนหนัก 10 ปอนด์จะ กระเด้งขึ้นจากก้อนหิน เมื่อถูกทุบลงไป
That's your first clue right there.
และ นั่นก็เป็นเบาะแสอย่างแรก เสียงของหินก้อนนี้ทำให้เธอมีความหวัง แต่เธอต้องการแน่ใจว่ามันคือหยกจริงๆ แมรี่ลูไลดิงเกอร์ทำการทดสอบสารเคมีโดยใช้โบรโมฟอร์มและเมทิลีนไอโอไดด์เพื่อยืนยันว่าหยกนี้เป็นของแท้ ของเหลวที่หนักพวกนี้จะเข้มข้นจนก้อนหินส่วนใหญ่จะลอยขึ้นมา มีเพียงหยกแท้เท่านั้นที่จม ตัวอย่างแรกจากเหมืองดูเหมือนหยก แต่มันกลับลอย แสดงว่าไม่ใช่หยกแท้
And this is a piece of jade
แมรี่บอกว่า เธอพบหยกชิ้นนี้จากเหมือง
from a jade quarry that I found.
ก้อนหินที่จมนั้นคือหยก ในที่สุดเธอก็พบเหมืองของราชา
Our first test that worked, that the jade sank.
การทดสอบแรก ของเธอได้ผล
It was a celebration moment.
หยก จม มันเป็น ช่วงเวลาที่น่ายินดี หลังจากพบเหมืองแล้ว ทีมงานของเธอก็นำสว่านที่ใช้พลังแก๊สเข้ามา พวกเขารักษาตำแหน่งเหมืองหยกไว้เป็นความลับ นี่ไม่ใช่เหมืองแบบที่เราเข้าใจกัน แต่กลับเป็นพื้นที่ขนาด 4,000 เอเคอร์ที่เรียงราย ด้วยหินหยก
Ooh, I like the sound of that. Jay, let's test this one over here.
จอห์นแมนหนึ่งในทีมงานพบก้อนหินที่คิดว่าน่าจะใช่ เขาจึงสั่งให้ทดสอบของเหลวอย่างเข้มข้น หินที่จมนั้นก็คือหยกนั่นเอง พวกเขาพยายามจะแยกหินที่หนาแน่นมากๆด้วยปลายสว่านที่ทำจากเพชร วัสดุเพียงชนิดเดียวที่แข็งกว่าหยก ชาวมายาตัดหยกด้วยมือ แต่ทีมงานสมัยใหม่ต้องใช้เวลาเจาะถึง1 ชั่วโมงเต็ม ชาวมายาอาจจะใช้เวลานานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ในที่สุดพวกเขาก็เปลี่ยนมาใช้ค้อนปอนและสิ่วเพื่อกระเทาะหิน นี่คือหยก อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์มายา
This is beautiful color. Absolutely gorgeous color.
จอห์นบอกว่ามันสีสวยมากเขียวศักดิ์สิทธิ์
And it's got enough translucence to it, as you can see from
แบบอัญมณี ของกษัตริย์มายา
the moisture,
และแสดงเหตุผลให้ดู
that
ว่าทำไม
it's worth quite a bit of money.
หยกจึงหายาก
One of the difficulties about looking for jade Is that this rind, as you see, doesn't have any appearance at all of being jade.
เขาบอ กว่าจากความชื้นมันมีค่ามากที เดียว ความยากอย่างหนึ่งในการ
If anything, it looks like the side of a tree or the bark of a tree.
มองหาหยก ก็คือ ก้อนหินแบบนี้ มันไม่เหมือน หยก
But when you break inside,
ดูเหมือนตอไม้หรือว่าเปลือก ไม้มากกว่า
as you see, this is some very beautiful
ถ้าหากว่าหักออกมาดูข้างในก็จะเห็นหยกสีเขียว ใส
translucent green jade.
ซึ่งไม่มีทางรู้ได้หากว่าเดินข้ามไป
And
มา
you never would know this.
และจะคิดว่าใน
You would walk over it.
ที่ดินของคุณมี ก้อนหินประหลาดแต่เมื่อนำมาดูข้างใน
You would think you had bad rocks in your field until you break into it and find a
ก็จะพบของ ล้ำค่าเช่นหยก
precious material like jade hidden by that rind.
ที่ซ่อน อยู่ในนั้น หยกเช่นนี้ก่อตัวในหินโดยแรงกดอากาศหรือหินเมตาฟอซิกที่เกิดขึ้นภายใต้สภาพอากาศที่หายาก
Jade is formed deep in the Earth's crust, and it pushes up toward the surface of the crust under very
แมรี่บอกว่าหยกก่อตัว ขึ้นลึกที่แกนโลกแล้วดันขึ้นมา ที่ผิวหน้าของเปลือกโลก
high pressure, low temperature conditions.
ภายใต้แรงกดอากาศสูงแต่อุณหภูมิต่ำภายใต้แรงกดดันสูงปัจจัยอื่นๆจะมาปนเปื้อนหยกทำให้เกิดคุณภาพแตกต่างกันมาก
Absolutely gorgeous color.
กระบวนการนี้เรียกว่า ปัจจัยแปลกปลอม
And it's got enough translucence to it, as you can see from the
แต่นี่คือกระบวนการที่ทำให้หยกเป็นสีเขียว
moisture.
If you have inclusions of copper or chrome or nickel,
หากว่ามีทองแดงหรือโครเมียมหรือนิกเกิลแปลกปลอม
you've got green jade.
คุณจะได้หยกสีเขียว
If you have inclusions of manganese and ferrous iron, you've got black jade.
หากว่า มีแมงกานีส หรือเหล็ก สนิมก็จะทำให้หยกเป็นสีดำหยกเช่นนี้หายากเพราะว่าแรงกดอากาศสูงที่จำเป็นในการดันมันขึ้นมาบนพื้นผิวนั้นไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก ในทวีปอเมริกาหยกของมายาจะปรากฏอยู่เฉพาะบริเวณใกล้แม่น้ำโมตากัวเพราะมันไหลไปตามแนวชั้นหินแผ่นดินไหวระหว่างแผ่นเทคโทนิกเพลท2แผ่น มวลแผ่นดินของโลกที่เลื่อนแยกจากกันเผยถึงหยกที่ซ่อนอยู่ข้างล่าง แผ่นเพลทที่เลื่อนมาปะทะกันก่อให้เกิดภูเขาไฟอาควาซึ่งยืนตระหง่านเหนือโรงงานของไรดิงเกอร์ที่เมืองแอนติกัวประเทศกัวเตมาลา ที่นี่ชนเผ่ามายาที่ยังมีชีวิตอยู่ใช้ก้อนหินหยกที่พบนำมาเลื่อยด้วยเลื่อยหัวเพชรพิเศษ ตอนนี้ไรดิงเกอร์สามารถสร้างงานฝีมือจากหยกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 1,000 ปี แต่ความสำคัญทางวิทยาศาสตร์จากงานของไรดิงเกอร์นั้นชัดเจนมาก เธอได้พบเหมืองราชาแล้ว แต่ปริศนาอื่นยังคงมีอยู่ หยกเดินทางจากเหมืองที่โมตากัวไปยังอาณาจักรมายานับร้อยแห่งที่กระจายกันออกไปเป็นบริเวณกว้างในเม็กซิโกและอเมริกากลางได้อย่างไร ภาพใหม่ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนเหนือชายฝั่งประเทศเบลิส
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย สมัครตอนนี้เดือนละ 79 บาท ที่ doczilla.com
ในปี 1987 นักโบราณคดีทอม กูเดจันกำลังมองหาเส้นทางการค้ามายาที่หายสาบสูญ มันกลับนำเขาไปพบขุมทรัพย์หยกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่เคยมีการค้นพบ เบื้องล่างเขาคือทะเลแคริบเบียน ไกลออกไปอ่าวขนาดใหญ่นำไปยังแม่น้ำหลายสาย การค้นพบอันน่าทึ่งของเขาเริ่มขึ้นเมื่อเห็นช่องแคบเล็กๆที่เชื่อมต่อทะเลกับอ่าวที่อยู่ไกลออกไป ร่องน้ำนี้จะเป็นเส้นทางการค้าสายหลักของมายาหรือไม่ กูเดจันรวบรวมทีมนักศึกษาไปสำรวจและขุดค้น เส้นทางป่าชายเลนนำพวกเขาไปยังทางน้ำขนาดเล็กใกล้กับตำแหน่งสูงสุดบนชายหาด 250 ไมล์จากเหมืองหยกในกัวเตมาลา มันร้อนและเปียกชื้น ไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อนเท่าใดนัก กูเดจันมองหาร่องรอยของการตั้งรกรากใกล้ชายฝั่ง เขาสงสัยว่าเส้นทางการค้าของมายาจะต้องผ่านตรงไหนสักแห่งบริเวณนี้ ในตำแหน่งที่มีกองดินเล็กๆอาจจะหมายถึงการมีตึกฝังอยู่ข้างใต้ ทีมงานจึงเริ่มสร้างแผนที่และขุด หลังการขุดนานหลายชั่วโมงพวกเขาก็พบรากฐานหินที่พบได้ทั่วไปในที่ตั้งรกรากของชาวมายา แต่ตอนนี้ยังไม่มีร่องรอยทางการค้าทางทะเลเลย จนกระทั่งมีแสงสีเขียวปรากฏขึ้นในดินชื้น สิ่งที่พวกเขาพบคือลูกปัดแกะสลักที่เป็นหยก อัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดของมายา หยกเป็นของกษัตริย์ มันมาทำอะไรในเมืองหน้าด่านอันห่างไกลตามแนวชายฝั่งเช่นนี้ กูเดจันเหินขึ้นสู่ฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เขาพยายามหาจุดหมายใหม่บนเส้นทางการค้า เขาจะติดตามเส้นทางของแม่น้ำริโอฮอนโดจากทะเลเข้าไปในแผ่นดิน เข้าไปยังใจกลางของแผ่นดินมายา แม่น้ำคือเส้นเลือดสายหลักของแผ่นดินชั้นใน มันกว้างและลึกมากพอให้เรือแคนูของชาวมายาที่บรรทุกของเพียบหนักเดินทางได้ แต่ไกลจากที่พักริมฝั่ง 70 ไมล์ แม่น้ำไปบรรจบกับเนินเขา ณ สถานที่ที่เรียกว่าบ ลูครีก
You can canoe up to Blue Creek, basically,
โทมัส กูเดจันกล่าวว่า
and no further.
เราจะพายเรือไปจนถึงบลูครีกได้ แต่ไปไกลกว่านั้นไม่ได้ เมื่อการเดินทางตามแม่น้ำมาสิ้นสุดลงที่เนินเขานี้ มันจึงเป็นที่เหมาะให้ชาวมายาตั้งรกราก กูเดจันจึงตั้งแคมป์ในโรงเรือนฤดูร้อนเพื่อช่วยให้เขาขุดหาอดีตได้ เขาเชื่อว่าหยกเดินทางไปตามชายฝั่งขึ้นไปตามแม่น้ำริโอฮอนโดจนกระทั่งไปหยุดที่บลูครีก หยกเดินทางผ่านเมืองการค้าแห่งนี้มากเสียจนกระทั่งชาวบ้านเองก็ยังร่ำรวย การค้นพบสมบัติโบราณในบลูครีกวันนี้อาจจะเป็นเรื่องยาก อุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือ หัวขโมย ชาวไร่อพยพจากยุโรปที่ปรับหน้าดินเพื่อทำไร่ กลับค้นพบสุสานมายาที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน แต่เมื่อกูโดจันมาถึง ทุกอย่างนอกจากเศษหม้อไหเหล่านี้ถูกขโมยไปจนหมดแล้ว กูโดจันรู้ว่าชาวไร่ไม่ได้เจตนาที่จะค้นหาสุสาน แต่พวกเขาก็คงไม่ผิดหวังที่ได้พบ บางครั้งชาวไร่ที่ขโมยก็ถูกจับได้ขณะลงมือ และพวกเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าใดนัก
I saw the bulldozer operators up here excavating, and we knew that there was occupational
โชคดีที่อ เล็กซ์ พาสตรานาหนึ่งใน ทีมงานได้ยินเสียงรถไถดิน เขากล่าวว่า
evidence
เขาเห็นชาวไร่ขับรถไถดินมาขุดค้น
that other chambers and tombs had been found up here.
ที่นี่
So I came up to warn them and to tell them to be very careful with their excavations.
และรู้ว่าเป็น ชาวบ้านแถวๆนี้ ซึ่งมีการพบสุสานและห้องเก็บสมบัติ เขาจึงมาเตือนคนเหล่านี้และบอกให้ระวังในการ ขุดค้น
Just as I was doing that, I turned around and I saw this cowboy with a big pot
ขณะที่ กำลังเตือน เขาหันไป พบชาวบ้านคนหนึ่งถือหม้ออยู่ใน มือ
And I asked him where he got it, and he said he knew nothing.
เขาจึง ถามว่า ได้มาจากที่ไหน ชาวบ้านคนนั้นบอกว่าไม่รู้อะไร เลย
And then I looked over to my left and I saw another pot.
จากนั้นเขาก็มองไปทางซ้าย แล้วพบหม้ออีกใบหนึ่ง ใกล้ๆกับหม้อใบนั้น พาสรา นาพบหลุม
First thing that I see is this blonde head pop out of this hole.
ขนาดกลาง สิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือ มีผมสีทองโผล่
And I was curious, and then it went back down,
ขึ้นมาจากหลุม จากนั้นมัน ก็กลับลงไปใหม่แล้วก็มีจานใบ
and out came the rim
ใหญ่ถูกส่งขึ้นมาแทน
of this big plate. And obviously the hole was too small for this plate, and it started to break.
หลุมนั้นคงจะเล็ก เกินไปที่จะส่งจานออกมาได้
So I ran over and realized it was a chamber,
ชายคน นั้นจึงทุบจานให้แตก เมื่อเขาวิ่งไปดูก็พบว่า
and immediately yelled for them to get out.
มันเป็นโพรง จึงตะโกนให้คนพวกนั้นออกมา คืนนั้นพัสตรานาเข้าไปในสุสาน ภายในนั้นเขาถูกล้อมรอบด้วยชาวไร่และเพื่อนๆ พัสตรานารู้ว่าคนพวกนั้นจะอ้างสิทธิ์ในสมบัติที่พบ แต่เขาเกลี้ยกล่อมให้คนเหล่านั้นยอมให้เขาวาดภาพวัตถุโบราณเสียก่อน เขาทำงานโดยเชื่อว่าจะไม่ได้เห็นของเหล่านั้นอีก เมื่อเขาทำงานเสร็จตอนตี 2ชาวบ้านนำสมบัติออกไปแล้วหายไปกับความมืด เขาหวนกลับมาที่แคมป์อีกครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้ เช้าวันต่อมาเมื่อเขาเปิดประตูก็แทบไม่เชื่อสายตาตนเอง คนเหล่านั้นนำของทุกอย่างมาคืนจนครบ รวมทั้งหยกด้วย
There they were. They were all laying on the patio.
มัน อยู่ที่นั่นทั้งหมด
It was a great surprise.
วาง อยู่ที่หน้าระเบียง จนเขาแปลกใจอย่างมาก ชาวบ้านกลัวกฎหมายเบลิสหรือไม่ หรืออาจจะเป็นด้วยความเคารพในเป้าหมายของนักโบราณคดี เราไม่มีทางรู้ได้ แต่อย่างไรก็ตาม การกระทำของพวกเขาก็ช่วยให้เราได้รู้จักชาวมายาที่ถูกฝังอยู่ในสุสานมากขึ้น ปริมาณหยกฝีมือดีจำนวนมาก แสดงว่าชายผู้นี้มีสถานะสูงส่ง บางทีอาจจะเป็นขุนนาง แต่เขาไม่ใช่กษัตริย์แน่ ที่บลูครีกขุนนางหรือแม้กระทั่งชาวบ้านต่างมีหยกจำนวนมาก ถ้าเช่นนั้นกษัตริย์ก็คงจะยิ่งมีมากไปกว่านั้น กุดจันสั่งให้ทีมงานขุดค้นบริเวณที่ตั้งของวัง เพื่อมองหาสุสานและหยกของกษัตริย์ ในตึกหลวงแห่งหนึ่งที่นี่พวกเขาพบโพรงประหลาดที่เรียง รายด้วยแนว
It was a stone line shaft.
หิน
It looked a little bit like
เขากล่าวว่ามัน เป็นโพรงที่
an old water well on a ranch in Texas
ปูด้วยหิน ดูเหมือนกับ บ่อน้ำเก่าในไร่ที่เท็กซัส
that went down about 6 or 8 feet.
ซึ่งทอดยาวลงไป 6-8 ฟุต ยิ่งขุดลึกลงไป พวกเขาก็ยิ่งตื่นตะลึง พวกเขาได้พบหยกของราชัน ภาพที่เราเห็นถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องวิดีโอ พวกเขาพบหยกหลวงเกือบ 1,000 ชิ้น กูโดจันเชื่อว่ากษัตริย์ฝังหยกเหล่านี้เพื่อเป็นของสักการะแด่เทพเจ้า เมื่อครั้งที่บลูครีกเตรียมตัวเพื่อสู้ศึกในปีคริสต์ศักราชที่ 500 สงครามครั้งนั้นคงจะไม่ประสบ
That war was probably unsuccessful
ความสำเร็จ
because no more after 500 AD do we see any large-scale construction at Blue Creek until maybe 800 AD.
เพราะหลังจากปีที่ 500 แล้วก็ไม่ปรากฏการก่อสร้างขนาดใหญ่ ที่บลูครีกอีกเลย จนถึงปีคริสต์ศักราชที่ 800 ไม่นานหลังจากนั้น อารยธรรมมายาได้ล่มสลาย หยกเช่นนี้ยังคงถูกฝังดินมาอีกนานกว่าพันปี บัดนี้เมื่อนักโบราณคดีขุดลึกลงไปหาอดีต บลูครีกกลายเป็นจุดหมายที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับอัญมณีล้ำค่าที่สุดของชาวมายา นั่นก็คือหยก แต่ยังมีคำถามหนึ่งที่ยังไม่ได้รับคำตอบ วัตถุโบราณของกูเดจันมาจากเหมืองที่พบโดยแมรี่ลูไรดิงเกอร์หรือไม่ เธอเดินทางจากกัวเตมาลามาตรวจสอบ
And this modern piece. I set up some groupings here
แมรี่นำหยกจากโมตากัว
of Motagua jades and Blue Creek jade.
และหยกจากบลูครีกมา จับเป็นกลุ่ม
These are jades that have been mined in the Motagua Valley in the last
หยกพวกนี้ถูกขุดจากเหมืองที่หุบเขาโมตากัวเมื่อ
20 years.
20 ปีที่ผ่าน
We have an excellent match here for this
มา ส่วนนี้เป็นส่วนที่พบที่ บลูครีก
artifact from Blue Creek and this recently mined piece from the Motagua Valley,
และเมื่อนำมาเทียบ กันกับหยก ที่เพิ่งขุดได้จาก หุบเขาโมตากัว
and also between these two pieces.
และเมื่อนำสองชิ้นมาเทียบกัน
So they could have almost been carved from the same boulder.
เธอคิดว่าน่าจะมาจากหินก้อน
The same thing with these two.
เดียวกันได้ เช่น เดียวกับสองชิ้นนี้
This color is apple green, and these are all artifacts except for the ring here, and these are
เป็นสีเขียวแอปเปิล ซึ่งล้วนเป็นของ เก่า ยกเว้นแหวนวงนี้เมื่อ
wonderful matches.
เทียบกันแล้วมันตรงกัน
I've never seen a collection that has this many groups that match up with modern Motagua material
เธอไม่เคยพบ ว่าหยกที่โมตากัวจะตรงกับวัตถุโบราณที่ไหนมากเท่าที่นี่
and excavated artifacts. And I'm so impressed because so much of this is jade.
และที่นี่ยังมี หยกจำนวน มาก
You've got 95% jade here.
มีเพียงชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นเท่านั้นที่
You have just one or two pieces that may not be jade.
ไม่ใช่หยก ดังนั้นที่นี่จึงเรียกได้ ว่าเป็นแหล่ง
So this was an important site,
สำคัญสำหรับหยก คุณภาพดี
important enough to
สิ่งที่ ถูกนำมาล้วน
have very high quality jades.
เป็นของดีทั้งสิ้น
What ended up here was the good stuff.
แมรี่ลูไรดิงเกอร์ยืนยันว่าวัตถุโบราณนั้นมาจากเหมืองหินที่เธอพบอย่างแน่นอน และสามารถเข้าใจเรื่องราวของหยกแห่งมายาได้อย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับนักสำรวจยุคใหม่ ช่างฝีมือชาวมายาได้ขุดหยกตามแนวชั้นหินในกัวเตมาลา และนำลงไปตามแม่น้ำโมตากัวจนถึงทะเล จากที่นี่มันถูกนำลงเรือไปตามแนวชายฝั่งเบลิส และสุดท้ายล่องขึ้นมาตามแม่น้ำเช่นริโอฮอนโด เรือทุกลำมาหยุดที่นี่ ที่บลูครีก ที่ซึ่งหยกล้ำค่าตกมาอยู่ในมือของกษัตริย์ นักรบจนถึงชาวบ้านธรรมดา ในความพยายามที่จะสร้างอารยธรรมมายาโบราณขึ้นอีกครั้ง กุญแจสำคัญอีกชิ้นหนึ่งถูกนำมาเพิ่มเติมในภาพต่อ นั่นก็คือ ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับหยกของมายา
Doczilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full HD 79 บาท ที่ doczilla.com